ก็โยฮัสสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วในรายการ Gamer Love the Save TV นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเจ้านารูโตะอะไรสักอย่างนารูโตะคือผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเนาะก็เข้าไปที่ใน YouTube เลยนะครับผม เรื่องนารูโตะนี้มันโกงไหมโกงสุดๆเลยนะครับผม แล้วก็เขียนคำว่านารูโตะสกายสกายมอดแอปครับผม แล้วก็ให้ทุกท่านเนี่ยเลื่อนลงมาเรื่อยๆครับผม แต่คือจะเยอะนิดนึงครับ แล้วก็มาเจอนะครับนารูโตะสกายมอดโอเวอร์นะครับผมสามนาสามนาทีกับอีกหกวินาทีเห็นไหมครับ นี่ครับเขาจะมีลิงก์ดาวน์โหลดให้ทุกท่านโหลดนะครับ คลิกเข้าไปเลยเนาะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักครั้งหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะเข้าหน้าเว็บเนี่ยครับ น่าจะหกสิบสามเอ้ยหกสิบแปดครับผมหกสิบแปดเมกะไบต์เนาะไปลุยกันเลยครับผมตัวที่ผมจะมารีวิววันนี้ก็คืออูจิวะซาสึเกะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ครับผม ไปลุย <laughs> ทำไมทำไมผมถึงเลือกตัวนี้ล่ะ คือเอาจริงๆผมชอบก็ชอบนะครับผมเขาโกงที่สุด